สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม The Joker ที วี ก็กลับมาแล้วนะครับโอ้โหหายไปตั้งสองอาทิตย์ได้มั้งเนาะไม่ได้ลงคลิปมาตั้งสองอาทิตย์เนี่ยวันนี้ก็อยู่กับ Deck Profile นะครับที่หลายๆคนอาจจะกำลังรออยู่หรือว่าไม่ได้รอก็ไม่ได้ว่ากันนะครับครับ Deck Profile Deleter นั่นเองนะครับนะ เนื่องจากว่าเขามีตัว promo ใหม่เข้ามานะครับก็คือใบนี้เดี๋ยวให้ดูกันก่อน ก็คือใบนี้นี่ promo ใหม่นะครับเข้ามาก็เลยแบบมีแววว่าเออ deck นี้ก็น่าจะพอมีโอกาสที่จะเอามาเล่นได้บ้างนะครับนี่ก็คือคนนี้เลย เออคืออะไรเอ็กเอกบัสป่ะอ่าว่าเอกบัสเนาะ ที่มี skill เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือช่อง rear เนี่ยด้วยการจ่ายหนึ่ง soul blast นะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดที่มี Deleter ในชื่อจากมือหนึ่งใบเนาะค้นหาการ์ดที่มี delete นะครับ Deleter เนี่ยในชื่อจากกองไม่เกินสองใบนะครับทิ้งแล้วก็สับกองถ้าเราทิ้งสองใบนะครับหรือมากกว่าเนาะ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับจะทิ้งสองใบหรือมากกว่าได้ไงก็ต้องทิ้งสองใบถึงจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะก็เป็นตัวที่ช่วยเออเขาเรียกอะไรรีด deck แล้วกันเนาะช่วยรีด deck ถมของเล่นอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ได้จั่วด้วยแล้วก็เมื่อมันถูก retire จากช่อง rear เนี่ยด้วยการจ่ายหนึ่ง counter blast นะครับเรื่องการ์ดเกรดสามนะครับที่มีคำว่า Deleter ในชื่อจาก drop ไม่เกินหนึ่งใบเนาะนำการ์ดเราเออนำการ์ดที่เรียกเนี่ยขึ้นมือนั่นเองนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเคนะใช้ได้นะครับค่อนข้างเก่งอยู่ อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าช่วยเป็นตัวที่ support deck Deleter ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าใครเล่น Deleter อยู่ก็แนะนำว่าให้ลองหามาใช้นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ support deck ได้ค่อนข้างดีเลยอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็มาดูกันที่เกรดสามก่อนนะว่าเราจะใส่อะไรกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับเกรดสามที่เราจะใส่กันตัวแรกก็คือคนนี้ นี่กับ Deleter แห่งคลื่นนะครับเกรดอลนั่นเอง ใส่มาทั้งหมดสี่ใบเลยนะครับนี่ เรื่อง skill ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงมากเนาะเพราะว่าหลายๆตัวก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับเพราะเดี๋ยวตอนจะมีคลิปสอนเล่นช่วงท้ายนิดหน่อยเนาะ ต่อไปก็เป็นเกรออนนะครับนี่เกรออนก็ใส่มาสี่ใบอ่ะหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใส่อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในบล็อกแปดล่ะ ไอตัวที่มาเมื่อลงแล้วก็ delete เหมือนตัวเกรออนใช่ไหมไอเกรดออ่ะผมว่าตัวนั้นน่ะเออมันไม่สามารถ delete ได้ทุก turn อ่ะถ้าติดแบบสมมุติว่าไม่มีเกรดสามบนมือบันไลอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ delete คู่แข่งไปได้อย่างเงี้ยผมเห็นมาหลายๆรอบแล้วทั้งผมเล่นเองแล้วก็ไปดูคนอื่นเล่นมาครับผมก็เลยคิดว่า ตัวรองเราเลือกเป็นเกรออนดีกว่าถึงมันจะกินค่าคอร์สที่เยอะนะครับแต่อย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะ delete คู่แข่งได้ทุก turn ทุก turn อ่ะเออประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมใส่มาเป็นคนนี้นะครับ อ่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็คือ Deleter Bayon นะครับอันนี้ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสให้ไหม อ่าโฟกัสให้อยู่เนาะดัตโต Deleter Bayon นะครับที่มันจะปรับเปลี่ยนพลังของตัวเองให้เท่ากับ vanguard ของคู่แข่งเนาะเมื่อเริ่ม Battle Phase ของแต่ละ turn นะครับอ่า ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเคนะไม่แย่นะครับเอาไว้แบบช่วงเกมรับได้สมมติว่า เจอแบบ van คู่แข่งตีแรงๆอะไรเงี้ยเราทำ wave แบบเราเรียกคู่แข่งทำ wave ได้ก็ตัวนี้ก็ถือว่าช่วยในช่วงขารับได้นะครับเดี๋ยวช่วงต้นเกมที่เราแบบอุ้ยไม่มีของเล่นอะไรเลยก็ ลอง ride ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่มาใบเดียวพอเนาะประโยชน์ไม่ได้เยอะนะครับใส่แค่ติดไว้เฉยๆเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเกรดสามนะครับจะไปปรับเปลี่ยนยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนกันได้เลยแล้วกันเนาะต่อไปก็เป็นเกรดสองนะครับก็แน่นอนว่าเกรดสองก็ต้องมี ตัว promo ใหม่นะครับอ่า promo ใหม่เราก็ใส่มาทั้งหมดสี่ใบเลยนี่ ตัว promo ใหม่นะครับก็ใส่มาสี่ใบเลยเนาะอืม แล้วก็แน่นอนว่าเนื่องจาก Deleter เป็น deck ที่ทำ wave ไม่ได้ก็เลยต้องใส่ตัวทำ wave มานะครับก็คือตัวนี้ นี่กีเวนนะครับกีเวนของภาค V เนาะที่เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีเนี่ย เราทิ้งเออเรา retire rear guard ของเรากับทิ้งการ์ดมือรวมกันเนี่ยให้ได้หกใบนะครับเพื่อ stand แวนการ์ดของเราเนาะและ unit นี้เน้น drive ลบหนึ่งนะครับนะเมื่อคู่แข่งมีแวนการ์ดที่ถูก delete อยู่ก็เป็นตัวที่ทำให้ deck นี้เนี่ยทำให้แวนการ์ดตีสองรอบได้นั่นเอง จะตีสามรอบก็ได้นะแต่ว่าจะเปลืองค่าคอร์สหน่อยนะครับอ่า ปึ๊บแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น promo card นะที่ผมคิดว่าเอ้ยน่าสนใจดีก็เลยแนะนำว่าให้ลองใส่ดูนะครับก็คือคนนี้อ่า แล้วก็อาจจะงงว่าใส่มาทำไมนะครับก็มาดู skill ก่อนเนาะมี auto ช่อง rear เมื่อลงสนามจากมือเนี่ยถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่บนแวนการ์ดนะครับหรือว่าใน bind zone เนี่ยด้วยการจ่ายหนึ่ง counter blast นะครับเลือก rear guard ของคู่แข่งสองใบเนาะแล้วก็บายการ์ดเหล่านั้นในสภาพคว่ำนะครับถ้าไม่สามารถบายสองใบได้นะครับทำการ counter charge แล้วก็ soul charge ซึ่งตัวนี้ผมเนี่ยเออเอามาเน้นในการเคลียร์บอร์ดคู่แข่งนะฮะหากเรียกว่าการเคลียร์บอร์ดแบบ ง่ายคือมันสามารถหนึ่ง counter blast อ่ะมันสามารถเคลียร์ deck คู่เอเคลียร์บนสนามคู่แข่งได้ถึงสองใบเลยนะแถมเป็นการบายคว่ำด้วยซึ่งหลายๆ deck เนี่ยไม่เล่นกับ bind zone ไม่ได้ด้วยนะครับดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่เคลียร์บอร์ดชั้นดีแถมถ้าคู่แข่งไม่มีบอร์ดให้เคลียร์เนี่ยเรายังได้ค่า cost คืนได้ด้วยเนาะอย่างน้อยเราบายทิ้งสักตัวหนึ่งก็ยังโอเคอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแต่ถ้าใครจะลองหาตัวอื่นมาใส่ก็ไม่ไม่แย่นะครับแต่ตัวนี้ผมแค่แนะนำว่าถ้ามีก็ลองใส่มาสักหนึ่งถึงสองใบก็ได้แต่ว่าผมใส่มาสี่เลยนะเพราะผมชอบนะครับคือใส่ deck ไหนไม่เคยใช้ skill มันเลยแต่ deck นี้มีโอกาสได้ใช้นะครับ <laughs> ประมาณนั้นแหละอ่ะเกรดหนึ่งก็แน่มีตัวนี้ promo ดีลิเตอร์นี่จะ promo เยอะหน่อยนะครับ ก็จะนี่ เออมันคือกบเขียดหรืออะไรสักอย่างนะครับจารูเอลเนาะที่มี skill นะครับเมื่อมันถูก เออถ้าแวนการ์ดคู่แข่งถูก delete อยู่เนี่ยแล้ว unit นี้เนี่ยถูกส่งลง drop zone นะครับจากค่า cost หรือความสามารถของการ์ดของเราเนาะให้นับการ์ดใบนี้เนี่ยเป็น rear guard จำนวนสามใบนะครับก็จะเอาไป combo กับตัวกีเวนที่เป็นเกรดสองนั่นเอง แล้วก็มี auto ช่อง rear เนาะเมื่อ unit นี้โจมตีเนี่ย unit เนี้ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองพัน นะครับก็เป็นตัวโจมตีหมื่นได้ค่อนข้างดีเป็นตัวที่ต้องใส่ใน deck Deleter นะเพราะว่าจะทำให้ลดค่า cost ของกีเวนได้ค่อนข้างเยอะเลย นะครับสำหรับตัวเออตัวนั้นกิ้งกิ้งก่าจิ้งเหลนแย้ <laughs> สักตัวแหละเออ ต่อไปก็เป็นนี่ ตัวของเปิดห้าหาสามนะครับของลิ้งโจ๊กเกอร์นั่นเองอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ชีฟแล้วก็จะขาดไปไม่ได้นะครับถ้าเล่นกับ promo ใหม่ก็ต้องมีตัวนี้ ทาโกยากินะครับผมเรียกเขาว่าทาโกยากิเนาะที่มี skill นะครับใน drop zone เนาะเมื่อแวนการ์ดของคู่แข่งถูก delete เนี่ยเราสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear ได้นะครับจาก drop zone นั่นเองไว้ combo กับตัวนี้นี่แหละไว้ combo กับตัว promo ใหม่ที่แบบเราใช้ skill ตัวนี้ในการโม่ตัวนี้ลง drop zone นั่นเองนะครับเป็นการรีด deck ชั้นดีเลย ก็เกรดหนึ่งก็ใส่มาสิบสองใบเหมือนกันนะครับเออส่วน trigger ก็ปกติสามัญนะครับ trigger ตัวเริ่มก็อะไรก็ได้ตัวเริ่มภาค V-Tech มันก็หมดเลย <laughs> ถ้าผมก็เลือกใช้เป็นตัวเริ่มเมสยาเนาะอ่า ชื่อ critical trigger นะครับ แปดใบอ่า ที่แปด draw พี จี นะครับ draw พี จี สี่ใบ แล้วก็ผมเลือกใช้เป็น heal เกรดสาม สี่ใบเลยนะครับสำหรับ heal เนาะผมว่าเออช่วงต้นเกมถ้า delete โดนโหมหนักๆนี่ก็เอาตัวรอดยากนะครับ ดังนั้นว่าถ้ามี ถ้ามี heal เกรดสามมาอยู่เนี่ยก็จะช่วยให้ deck เอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ trigger แล้วก็ตัวเริ่มนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็เป็นเขาเรียกอะไรสาธิตการเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะโอเค มาถึงกับช่วงเออเขาเรียกอะไรแนะนำวิธีการเล่นแล้วกันเนาะสำหรับ deck Deleter นี้นะครับ ก็หลักๆ คือเราก็จะมาจำลองแหละว่าถ้ามีใบเนี้ยจะทำให้ชีวิตดีขึ้นขนาดไหนแล้วกันเนาะอ่ะเริ่มก่อนเลยแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับ อืมอู้ได้ของดีด้วย แล้วก็ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเพื่อ ride ไม่ใช่นะครับคนละ format เนาะเราเป็น format ภาค V นะครับก็ ride ครับผม skill ตัวเริ่มก่อนแล้วกันจั่วหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เปิดห้าหาสามนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าว้ายไม่เจออะไรเลยอ่ะแล้วก็เก็บ deck เหมือนเดิมนะครับ ไม่เจออะไรเลยเนาะถือว่าเกลือเหมือนกัน ชื่ออ่ะ อย่างนี้อ่ะ จากนั้นก็นะครับ ก็จบ turn นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่เราเป็นคนเริ่มก่อนเนาะจากนั้นก็คู่แข่งโจมตีมาไม่ป้องกัน damage check อ่ะอุ้ยของดีซะด้วย เอื้อเข้า turn เรา stand and draw อ่ะ โอเค ผมก็ ride เป็นนี่ คนนี้เลยนะครับ skill ทำงานครับผม soul blast หนึ่ง ทิ้งการ์ดบนมือที่มีคำว่า Deleter ในชื่อหนึ่งใบนะครับ แนะนำว่าทิ้งเป็นเกรออนไปเลยก็ได้เนาะ ทิ้ง ชึบ ทิ้งเกออนอ่ะอ่ะทิ้งเกออนแหละ เพราะว่าตัวนี้ยังพอกันได้นะครับ เอาเป็นชิวหมื่นเอาไว้กันได้เนาะจากนั้นเราก็เอา Deleter สองใบจาก deck ครับ ทิ้งลง drop zone ตัวที่แนะนำก็เป็นทาโกยากิจังนั่นแหละ เออ ทาโกยากิ ทาโกยากิ อ่า ทิ้งสองใบเลย ถ้าทิ้งสองใบเราจะได้จั่วหนึ่งนะครับ ทาโกยากิเนี่ยอยู่ใน drop zone จะเก่งกว่าเนาะ เออ ชึบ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 อ่า ทิ้งสองใบนะครับได้จั่วหนึ่งใบ ชึบ โอเค จากนั้นก็ อืม แค่นี้แล้วกัน อ่ะหนึ่งหมื่นนะผมได้เช็ค ไม่มีอะไร คู่แข่งโจมตีมาไม่ป้องกันอ่ะคือ เขาตีมาอีกรอบ อ่ะ ขอหมื่นหนึ่งก็ป้องกันครับผมอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วก็เข้า turn เรา stand and draw ชึบโอ้ยจั่วแต่ trigger เนาะ <laughs> ride เกรออน อีมาจะเล่นกิฟนะครับ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ถ้าถ้าเป็นผมผมแนะนำสำหรับ deck นี้นะ เล่นกิฟหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับ deck นี้นะ เฉพาะ deck นี้นะ เออ ชึบ แล้วก็สไตล์ผมด้วยแหละ สไตล์ผมจะชอบเล่นกิฟหนึ่งมากกว่านะครับ ชึบกิฟหนึ่ง ชึบชึบชึบอืม มีมืออย่างนี้ก็น่าสนใจนะอ่ะผมก็ใช้ skill ของแวนการ์ดเลย counter blast สองครับผม ชึบ delete แวนการ์ดคู่แข่งจากนั้นตัวทาโกยากิสามตัวใน drop zone นะครับ เห็นถูก delete เนาะ ก็ call ลงมาเลยเราจะ call ยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ อืม ก็ผมเลือก call เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็เลยขึ้นไป ลงเป็นห้าหาสามหาเกรดอลหน่อยสิ ห้าโอ้โห ไม่เจอ <laughs> เนี่ยแหละ deck มันจะค่อนข้างเล่นยากเพราะว่าถ้าไม่มี ตัวเกรดสามอะไรเรื่อยๆนะ deck มันค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ดังนั้นผมก็เลยใส่เป็นตัวเกรออนมาใส่แทน แต่ว่าก็กินเขาค่อนข้างเยอะนะ เออ กินคอร์สค่อนข้างเยอะนะครับ ค่าคอร์สกินหนักมากนะครับ ชึบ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  ชึบจากนั้นก็อ่ะลงอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เปิดห้าหาเกรดอลหนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้ยไม่เจอ <laughs> เอาเอาเกรออนก็ได้อ่ะ ชึบ ชึบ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  โอเค จากนั้นทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบอืมทิ้งตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับมา ชึบ ชัวร์ อ่ะบอร์ดก็แอบสวยอยู่แต่ก็ไม่ได้สวยมากหรอกจริงๆจังหวะนี้เราจะเล่นตัวนี้เลยก็ได้นะถ้าเรามั่นใจว่าเราเช็คโม้หน่อยอ่ะ <laughs> แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ Battle Phase นี่ตี twin drive นี่มาแล้วเกรดอล นี่อุ้ย double กระป๋องเลยเหรอ่ะไม่น่าสนใจ แล้วก็ตีตีตีนะครับอ่าผู้แข่งโจมตีมาไม่ป้องกันเอื้อ ตีข้างอ่ะตีทำไมไม่รู้แต่ตีข้างอ่ะตี van เอื้อขี้พลังจบ turn ครับ stand and draw โอมาโนเก่งเนาะจัวหนึ่งอ่า เราก็ ride เลยเกรดอลปึ๊บจากนั้น force ผมแนะนำว่าให้ลงแวนการ์ดไปเลย นี่ลงแวนการ์ดไปเลยอัด van นะครับอัด van อัด van นี่ ชึบจากนั้นก็ใช้ skill ครับผม counter blast หนึ่งนี่เมื่อ ride ทับนะครับเมื่อ ride เมื่อลงสนามที่ช่องแวนการ์ดแล้วถ้าเป็นการ ride ทับเกรดสามเนี่ยจะได้ release แวนการ์ดคู่แข่งด้วยตัวนี้ก็จะบวก cri อ่าบวก cri อ่าบวก cri เออวางยังไงดีวางนี้กันบวก cri หนึ่งอ่า ชึบ จากนั้นก็อืม เราจะใช้ตัวทาโกยากิไหมจริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทาโกยากิจะถูกแทนที่ด้วย ตัวกระป๋องสองตัวแหละผมก็อ่ะลงกระป๋องไปสองตัวเลยนี่ เราจะทำท่า van ลุกสองรอบกันแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าเราจะต้องใช้ทรัพยากรทั้งหมดสิบสองใบนะครับเรานับการ์ดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะครบอยู่ <laughs> ครบอยู่ครบอยู่ ชึบอันนี้มือเราอันนี้มือเราอ่าโอเคแล้วก็แวนการ์ดโจมตีชึบ ตีเลยตีแบบ boost ไหมแล้วแต่เรานะครับผมก็แนะนำว่า boost ไปเลยก็ได้นี่ ก็จะเป็นสามหมื่นสามเป็นสี่หมื่นหนึ่งสอง cri twin drive draw trigger อ่ะจั่วหนึ่งเราจะให้พลังใครก็แล้วแต่เรานะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็เอากระป๋องตีสักข้างกระป๋องก็จะตีประมาณ สิบเจ็ด ยี่สิบสองโดยประมาณเนาะยี่สิบสองนะครับตีเฉยครับผมกินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม หกอ้าวนี่ stand แวนการ์ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ชึบแล้วก็ drive ลบหนึ่งครับผมอ่าจากนั้นก็โจมตีอีกรอบ ชึบนี่ drive check critical trigger ให้ใครก็ว่ากันไปเนาะ จากนั้นก็คนนี้ตีชึบ ตีเสร็จหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกนี่เหลือไว้นะครับไปใช้ turn หน้าอะไรอย่างนี้ stand ขึ้นมาอีกครั้ง ปึ๊บแล้วก็ตีอีกรอบประมาณนี้นะครับแต่ว่าตีรอบหนึ่งรอบที่สามเนี่ยจะ drive check ไม่ได้เนาะก็จะเหลือมือแค่ใบเดียวนะครับประมาณนี้แต่ถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ draw trigger นี่เราไม่เหลืออะไรเลยนะครับเราจะเหลือมือศูนย์แต่ว่าพอเช็คได้ draw trigger ก็เลยได้มือคืนมาใบหนึ่งประมาณนั้นเนาะก็เนี่ย deck เนี่ยมันจะเล่นประมาณเนี้ยคือมันต้องดับเครื่องชนแล้วพยายามอัดคู่แข่งให้ตายได้ไวที่สุดนะเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ถูกกับช่วง late game เท่าไหร่นะมันเล่นได้แค่ช่วงต้นเกมกับกลางเกมนะครับก็คือช่วงที่แบบ เรามีสอง damage สาม damage อะคือหลังจากนั้นปุ๊บเราจะเริ่มสู้เขายากแล้วนะครับเพราะคู่แข่งจะเริ่มแบบ ฟาร์มของฟาร์มอะไรมากระทืบเราได้อย่างสะใจแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะ อ่ะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าสำหรับ deck นี้นะครับหลักๆที่ผมอยากจะพูดก็คือจะมีตัว promo ใหม่เนาะตัว promo ใหม่กับ อ่าตัวนี่ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย จากที่ผมลองเล่นมาได้สองสามรอบเนี่ย ผมรู้สึกว่า ไอตัว promo ตัวเนี้ย ไอตัว promo ตัวเนี้ยเออผมแนะนำว่าถ้าใครไม่มีก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น ไอตัวนี้ก็ได้ไออยู่ไหนวะอ่ะนี่ ใส่เป็นเกียรี่หรือไม่ก็ตัว ตัวเนี้ยอ่ะเนี่ยให้เลือกว่าจะเป็นสองตัวนี้นะ อันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าใครไม่มีตัว promo ใหม่จริงๆนะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบตัว promo ใหม่มีเนี่ยแต่ไม่ชอบก็แนะนำว่าเป็นเกียรี่หรือไม่ก็ตัวนี้นะครับ เพราะว่าสองตัวเนี้ยผมว่าน่าจะทำประโยชน์ได้ดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยตัวเนี้ยถึงมันจะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแต่อย่างน้อยมันก็ยังเป็น shield หมื่นนะครับ ยังเอาไปป้องกันได้ แล้วก็เกียรี่เนี่ยยังขู่ฮิตคู่แข่งได้ประมาณนั้นเนาะ ก็เลือกเอานะครับว่าจะใส่ตัวไหนก็แนะนำกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ผมแนะนำว่าให้เลือกสองตัวนี้นะ ตัวอื่นก็ได้แหละครับ ตามที่คุณผู้ชมอยากได้แต่ว่า ก็ ผมว่าสองตัวนี้ดีสุด <laughs> ผมชอบอ่ะเออผมชอบแหละ ผมชอบของผมแหละเออ แล้วก็ตัวเนี้ยเออใส่สักสองใบก็ได้ใน deck แล้วก็ใส่พวกนี้อีกสองใบก็ได้นะแต่เรานะครับอันนี้ก็แนะนำไป ส่วนตัว promo ใหม่ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับ ใช้ได้เลย skill ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ถือว่าช่วยถมหลุมแล้วก็ช่วยเออเขาเรียกอะไรถมของเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยรีด deck ได้ให้ช่วยให้ทรัพยากรพวก trigger อะไรเนี่ยมีโอกาสออกได้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับการมาของมันนะครับ แถมยังช่วยแบบปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ <laughs> อะไรประมาณนั้นด้วยเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับ deck นี้ด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องของเราได้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ก็อย่าอย่าเป็นแบบประเด็นเหมือนคลิปก่อนหน้านะครับ ก็ อยากให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์นิดนึงนะครับ ไม่ใช่มาบอกว่าจัดเลือกไปซื้อใครเขาไม่ได้เลยก็เรื่องของคุณครับ อืม เรื่องของคุณครับ ไม่ได้อยากรู้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะบ๊ายบายสวัสดีจ้า บ๊าย